เป็นการแข่งขันสนุกเกอร์ระหว่างแจ็คแปปโฮกับดิวโดโอไมคอนนะครับผม รอบนี้ ชิงแชมป์โลกที่ตลาดจัมโบ้ครับ คนหลั่งไหลเข้ามาดูกันมากมาย เปิดโดยดิวโดโอไมคอนครับ แม่เปิดสวยครับ มีการดูลายกันเล็กน้อยครับ ตอนนี้งานหนักครับ แจ็คแปปโฮเห็นเหลี่ยมครับ แม่ เดินตัวสวยจริงๆครับ มีการเก็บหัวคิวตลอดครับ ในบรรยากาศครับมีหนุ่มสาวไหลเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ กับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ชิงแชมป์ประวัติศาสตร์ สนุกเกอร์ระดับโลก มีการวางสนุกวางตัวกันอย่างยากลำบากครับพอสมควรครับ ต่อหน้าสาธุชน เด็กๆ เอฟ ซี วินมอเตอร์ไซค์กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยครับ รวมถึงคนเฒ่าคนแก่ที่เดินผ่านไปมาด้วยครับ ของดิวโดโอไมคอนเดินตัวครับตอนนี้ แม่ ฝีมือใช่ย่อยครับ ตาของแจ็คแปปโฮครับตอนนี้คิดหนักอยู่เหมือนกันครับโดนวางสนุกครับผม แม่เช็ดหัวคิวเช็คแล้วไม่เช็ดแล้วครับเอาเลยครับเห็นเหลี่ยม แหม งามๆครับตอนนี้เดินตัวครับ โอ้โหเล็ง ไม่ใช่แล้วครับอันนี้ไม่ไม่ใช่แล้วครับอือเจอเป้าไม่ได้เลยครับตอนนี้ เดินตัวยาวๆครับ แหม่เล็งเหลี่ยมครับ โอ้โห เอฟ ซี เยอะจริงๆครับผม โอ้มีการจับไม้คิวนะครับลูกไก่ครับ แหม อือหือ เต็มใบครับลูกนี้ เดินแต้มยาวๆครับสำหรับดิวโดโอไมคอนครับ เกือบคมนะฮะ มาถึงของตาแจ็คแปปโฮครับ เน้นๆครับ เดินสีต่อครับ เล็งเหลี่ยมครับเล็งเหลี่ยม เน้นๆครับกดหยุดครับ